บนอยู่บนนอนเนาะทุกคนเนาะ <coughs> ก็คือบ่าวสัญญานอนเมื่อคืนนี่ทุกคนนี่ จะนอนเป้เนาะ จะนอนเป้ทั้งสร้างเพิ่นแล้วก็บ่าวลาแล้วก็น้องอาเบยเนาะสร้างก็มีสองคนทุกคน นอนหลุมเนาะ แต่ว่าคันอยากลงไปนอนนำกัน กระต๊อบมันก็จะเต็มทุกคนเนาะมันจะเบียดกันอยู่เนาะก็เลยบ่าวสัญญานอนเป้ เพื่อจะซองรถ ซองมึงรถมอไซค์เนาะทุกคนเพราะว่ายานเขาเจ้า ลักไปเนาะก็ว่าแมนเนาะ เปียวแห้งเลยทุกคนเลยเพราะว่ามันอยู่นอกหมู่ก็ว่าแมนเนาะ อยู่นอกหมู่ก็คือใกล้เติบกับหมู่บ้านเนาะ หมู่บ้านจะอยู่ถึงคนเนาะทุกคนคนเนาะ จะอยู่ถึง เอาทุกคนตอนนี้สร้างเพิ่นก็เริ่มเฮ็ด ประตูให้น้องเพิ่นเนาะ จะเป็นไม้เนื้อแข้งไม้เหมือนแอร์แม่นบ่นี่
ฮะ
ไม้เหมือนแอร์บ่
บ่
ไม้ยังอันนี้
ไม่จักเขาไม่สั่ง
บ่ฮู้ความลาวเนาะเป็นความลาวเทิงฮู้อยู่เนาะ
เออ ความเราถึงผู้
โดย ในมือเจ้าของคอยเบิ่งคือไม้อันยังแหละเขาเจ้าเอิ้นไม้คันจ่องแม่นบ่
เออคือแม่นแหละ
ไม้เขากินหมากหันใด
เออ
แม่นแหละทุกคน
เขากินมากมันนะ
โดย จะเฮ็ดประตูกระต๊อบ ของน้องอาเบยเพิ่นทุกคน บ่ฮู้ว่าเดือนนี้มันคือหนาวเนาะ งงแห้งเลยรอเนาะ
จังหวะ
เพราะว่ามันเป็นเดือน4เดือน5แล้วแม่นบ่
แม่นละ
แต่ละปีมันบ่ได้หนาวเด้เนาะ
แต่ละปีบ่มีแบบนี้
บ่มีเนาะ
เออ อันนี้คือมะนาว
อันนี้คือจังหวะเดือน3เดือน4 เดือน2เดือน 3เนาะ
ยังหนาวเนาะ เออ
แม่นเมื่อคืนนี้กระต๊อบอาเบยเจ้าจากปิ้วทุกคนล่มเห็ดเนาะ บ่าวสัญญานอนบ่หลับคืนนี้
บอก
บ่ได้นอนบ่หลับเพราะเหตุใดบ่แม่นว่าเพราะหนาวดอกเพราะกังวลนำรถจักร หรือว่ารถมอไซค์นั่นแหละ
นั่นแหละ
เพราะว่าแถวนี้เขาเจ้าเอากันเลยๆเนาะ
แม่นแหละ เขามักลักได้แถวนี้ได้บ่ได้ได้
โอ้ ซองมึงตลอด
นอนกับ
รับจังหน่อยตื่นมาคือเก่าพันว่าเขาหลักรถอีกเมื่อคืนนี่ก็ได้
เอาละ
<coughs> บ่ละบ่ละลุกลุกลุกว่าเขาลักรถแล้วว่าลักรถเจ้าก็รถคอยหันว่า หมอนี่ก็ยังเต้งผ้าห่มอยู่อันทั้งบ่ละเพิ่นกะ
เอาละ
อันนี้ก็บิดคาเพิ่นฮึว่าเขาลักรถว่าพากันต้นนึกกระทึกลึกล่าม โจนกระแลนเลยเมื่อคืนนี่ฮะโอ้วะ นอนเฮือนเจ้ากะพันไปสิเนาะ บ่ฮู้ว่าพันตลอดจะเป็นอะไร
ลงไปเลยกระจายรถ
เป็นน้ำเฮาอันนั้น เว่าง่ายๆว่า เฮาคิดลายเนาะ เป็นน้ำเฮาคิดลายแล้วก็เลยอันนั้นเกิดมาเป็นความฝันเนาะ
แม่นละ เออ แต่มันงามนะ
น้องอาเบยไปไส ไปไส
เข้า
เมื่อเอาเข่า
ของไม่สร้าง
โอ้ทางน้องเพิ่นเมื่อเอาเข่าให้สร้างคนเนาะ ก็คือไปเอาในเฮือนอันสร้างเพิ่นนี่แหละแม่นบ่
เจ้า
อันนี้ก็ได้เพิ่นแหละทุกคนมาเฮ็ดเนาะก็คือยังกะมีแต่ของเพิ่นหมดมาเฮ็ดเนาะนับแต่รถทอกรถไถว่าง่ายๆเนาะ
เออแม่นละ
<coughs> แกนับแกในทั้งลูกเพิ่นทุกคน มาเฮ็ดทั้งลูกทั้งเมียอยู่เฮือนอยู่ซ่านก็จะเฮ็ดคบเฮ็ดกินทา สร้างเพิ่นเนาะ
จ้า
มื้อนี้อาจจะแล้วเนาะประตู ก็คือตอนนานี่คันว่าอัน
แล้ว
เฮ็ดกระต๊อบลงมานี่บอนอันไว้แบบลุงโจ้ยฮะมันจะดีแม่นบ่ คันว่าเฮ็ดไปสิมันบ่มีมุงไว้รถเด้
แม่นละ
อยากหยาดแน่เนาะทุกคนเนาะ
จ้า
ก็คือ ทั้งมาลาเพิ่นนอนรับสบายขึ้นนี่วะ เอิ้นว่าย่าๆวะชาวเมืองรถในเด้อวะโอ้ยเฮาบ่ได้นอนอันนี้วะ
เออ
บ่ได้นอน เพิ่นโลเฮ็ดโกโก้อยู่ โอ้ มัดคอนสิแจ้งกาได้เพิ่นหั่นแหละเป็นคนเบิ่งรถต่อประมาณว่า2 โมงสิเข้า3 โมง เฮาก็เลยมอบหน้าที่ให้เพิ่น
เออ
เจ้าเป็นคนเบิ่งต่อเด้อบัดนี้เพิ่นก็เบิ่งโทรศัพท์พอดีอัน ได้เพิ่นหั่นแหละอันอุ่นๆแน่เฮาก็เลยรับเลยก็หามาตื่นมาตอนเช้านี่
โอ้มันอยู่ชอกดี บ่อยากม่วนปานใดแล้ว
หึ
มันบ่มีขอก มันอยู่ชอกลี
แม่นมันหลักสบายเนาะ
เออ โอ้ยมันอยู่ป่านี่ก็สบาย ไผเขาบ่ได้ย้านแล้วไผไตครับ
ภายใต้นี่คือบริยานแล้วเนาะ
โอ้โห เขาบ่ได้ย้านนะเห็นบ่คืนนั้นในงานนี้เขากินดอง สุมคอยมีที่อยู่งานอยู่ดองพัด จอดไว้รถในคืนนี้ เสร็จ เกือบ เห็นคอรถเสร็จแล้วเขาเห็น
รถไทย
จนว่าฮะ
รถไทย
รถคนในบ้านนี่ลุก
อ๋อเว็บไอหรือเว็บไทย
นี่แหละปลาเผานี่
ปลาเผานี่โอ้คือรถบาสัญญานี่
เอ้ย ฮัก เออหักเขาเฮ็ดจักในเฮ็ดแนวไหนคือว่า ออกคอบ่ได้
โอ
จนค้อมันมุ่นมืดคอรถฮะ ใช้กระแจบ่ได้เลย
ใส่กระแจบ่ได้เลย
เออ นั่นแหละ
ท่านบ่ละโจรฮะ
ฮะ
ท่านบ่ละโจร
สิทันช่างคืนมื้อนั้นได้คือ เขาไปพอเขาว่าเขาลักรถวินนั้นเขาแจ้ง
โอ้เขาหลักนะฮัน
วินนั้นเขาโทรมาที่จุดชุมเขาแจ้งว่า อันนั้นประกาศให้แน่เขาอันนั้นลัดรถอันลักรถอยู่จุดชุม เขาประกาศนะตู้หัน
โอ
เลยตู้ใน้บ้านนะได้ยินเขาว่าเฮ้ย มันประกาศให้เขานะเขาว่ามีคนลักรถอยู่จุดชุมให้เขาแจ้งงั้นให้เขาอัดอยู่ทุน
บ่ทันเชยเนาะ
อยู่นั้น
บัดสุดท้ายไปทันอยู่น้องบัวลาวเนาะ
แม่นแหละแป๊บเดียวขนาดปลาโถเฮาจนงงเลย
ไวขนาด ไวขนาดเข้าแหลนเนาะ
จนงงเลยคอย โถว่ะ
งงแบบไรงงแบบว่าเข้าไปไว
อ้าว ก็ลูกว่าไหว ช่วงนี้ยังชนทนายไปเอาอันนั้นกระตอกกระตังนะเอาสมาชิกไปกวดเบิ่งว่าอยู่ใช้เขาหลักแท้
เอ
นี่ได้ยินว่าอยู่จุดซุ่มนี่
อ ทางนั้นหันฮอดน้องบัวลาวแล้วเนาะ
ทั้งนั้นนะเขามาแป๊บเดียวพอประมาณชั่วโมงนึงเลยเขามา
อืม
ประมาณชั่วโมงเขาว่า เขาลงเพจนะเขาว่าเขาท่านแล้วอยู่ในมัวลาว เบิ่งในโทรศัพท์นะเขาว่าท่านแล้ว
อ๋อ และรถหันมุนหมดเลยเนาะรถหันเนาะ
คือจะว่าแหละ หากเห็นรถอันนั้นใหญ่
หากได้ยินว่าเสียชีวิตผู้หนึ่ง
รถใหญ่จอดตามทางเขาว่านี่รถนี้แหละ กันไว้ เขาชนเลยนะ
แมน อันตรายขนาดอันสมัยขมือนี่เนาะ
โอ้ย ระวังได้ สมมติว่าเจ้าไปนี่สมมติว่าเจ้าจอดนี่จะไปท้ายชนะขออนุญาตนะ
โดย
ไปท้ายเบาท้ายหนักนะ จอดตามทางผู้ปัญญามันเฮ็ดแล้วนะไปเลยแบบสมมตินะ
เอาไปเลยเนาะ
โอ้กระแจจบระวังรถกระแจเนี่ยห้ามรถ
อ๋อโดย
ง่ายๆเลยนะ ขนาดคนในบ้านมึกพี่กายนี่
อันตรายขนาดทุกคนเนาะ
คนในบ้านนี่คนไปขึ้นอยู่ในเฮือนรถ <coughs> คือเจ้านี่แหละจอดไว้ตามตลาด จอดแล้วอ้าว เอาไว้กระแจพัดลงมาแล้วไปเห็นรถแล้ว
โอ้
จักไปใส่ไปใส่เลย
ไว้ปันจรวดเนาะ
ระวังเลย
โอ้โด
ของที่งัดโอ้ย
ย ก็ดีคือกันเพิ่นบอกเนาะทุกคนเนาะ พาตัวหนึ่งขนาดจะเลื่อนเนาะ
เหลือเอาไว้ใส่
เอาไว้ใช้ทางไหนเนาะ แมนทุกคน
ท่านวันนี้เกาะ ท่านมีโครงการเฮ็ดใหม่แล้วก็เกาะใหม่อีก ไม่ยากนักตัวเรือหัน
บ่อย่างเนาะ
เรือลำนั้น
บ่แล้วง่ายทางน้ำนี่เนาะ
โอ้โห
กะสม
น้ำมันเลิก จากนี้จากที่ใดจากบ่อเนี่ยน้ำ
เอา เข้าบ่ได้ก็
ได้อยู่หักได้บ่หลาย
ได้บ่หลายดอก
คันถึงอ่างนะมะน้ำหัน กูตักนี่บ่ทันเลย กูตักน้ำไปเอา
อืม
อันนี้โอ้ยเอาเบิด หลายอยู่มัน แค่สูบได้อยู่
โอ
มันมีงานมีงานอะไร
้ โอ้แบบว่ามีงานดอกงานดองงานจักสันจักซี่เนาะ
โอ้งานที่ว่าเอางานแบบ 2 มื้อ 2 คืน
ใส่บ่ได้
ได้แล้วได้อยู่ได้อยู่ฉุกเฉินนะ บางครั้งก็หมดบางครั้งก็บ่หมด
แต่ว่าบอลมันได้นี่โว้ยใส่ไปได้ก็บ่หมดเนาะ
เออ ใส่แนวใดก็บ่หมดคันมันบ่มันใส่ ซ้ำที่ใส่
โดยแม่นแหละ ไม่อันนี้ไปเอาในห้องเลื่อยเขาเจ้าบ่
ไม่นี่ไปคอน้ำเขานี่เด้เขาเฮ็ดอันนั้น
โอ้ เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ หมู่บ้านนี่บ่าวช้างไปขอ อันนั้นบ่าวปอนบ่บ่าวปอนบ่
โอ้บ่พร
เออบ่าวปอน
บ่พรไปขอในเฟอร์นิเจอร์ของเขาเจ้า
เออ
<coughs> มื้อนี้บ่าวไสพ้นก็มาได้ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้น้องอาเบยเพิ่น
เออ
นี่พอดีนี่จะขีด เป๊ะ ไม่ซุมือนี่มันจะแพงเนาะ
โอ้ แนวนั้นแหละชู
จะได้ตัดอีกเนาะ
ตัดแล้วเอามาตัดนะ
โอ้บ่น่าเสือเล็กจนสิหมดเนาะ
โอ้โห
<coughs> ป้าดทุกคนยังบ่ได้หอนน้ำอยู่เนาะ เล็ก ยังเหลืออยู่5 อันเนาะทุกคนเนาะ เล็กจนสิหมดหน่อยเนาะ โอ้
ก็ได้30 เมตร ก็ได้30 เมตร
หาก็ได้30 เมตรแต่ละเทื่อ30 เมตรนี่หอนน้ำแล้วบ่ แต่อันนี้ยังบ่เห็นเนาะ
ว่ายังบ่หลายอะแต่มันเลิกตื้นจะน้อยนะ
โอ้ โดย ยังบ่ได้เถื่อเนาะทุกคนเนาะ <coughs> สุขภาพ มันเปลี่ยนนำบ่ทันเนาะ มันปรับนำบ่ทัน เป็นหวัดอยู่ตลอดทุกคนเลย ยังอีกบ่ด้นกะจะสำเร็จ เขาเจ้าขายอันลายไปได้อยู่พี่ พาไม่เหีย
85
เท่าไรก็
85
85โอ้โดย พาหนึ่ง85เนาะ ไปได้ลืมเลย
บ่ เขาไม่อยากตัดทางนั้น มันเบื้องนี้หันมาดิบัดเบื้องนี้หันนี่เด้
โอ้ แล้วอยากตัดทิมอีก
มันต้องตัดอีกมานี่
อ๋อโดย
จักหน่อยอย่ามัน
บนอยู่บนนอนเนาะทุกคนเนาะ <coughs> ก็คือบ่าวสัญญานอนเมื่อคืนนี่ทุกคนนี่ จะนอนเป้เนาะ จะนอนเป้ทั้งสร้างเพิ่นแล้วก็บ่าวลาแล้วก็น้องอาเบยเนาะสร้างก็มีสองคนทุกคน นอนหลุมเนาะ แต่ว่าคันอยากลงไปนอนนำกัน กระต๊อบมันก็จะเต็มทุกคนเนาะมันจะเบียดกันอยู่เนาะก็เลยบ่าวสัญญานอนเป้ เพื่อจะซองรถ ซองมึงรถมอไซค์เนาะทุกคนเพราะว่ายานเขาเจ้า ลักไปเนาะก็ว่าแมนเนาะ เปียวแห้งเลยทุกคนเลยเพราะว่ามันอยู่นอกหมู่ก็ว่าแมนเนาะ อยู่นอกหมู่ก็คือใกล้เติบกับหมู่บ้านเนาะ หมู่บ้านจะอยู่ทึ่งคนเนาะทุกคนคนเนาะ จะอยู่ทึ่ง แต่ว่าน้องอาเบยจะอยู่หลุมเนาะ นอนคนเดียวนี่ก็ เจ้าบ่มวนทุกคนมันบ่มีหมู่เนาะมันห่างไกลจากหมู่ แต่ว่าย่างเข้าบ้านก็ บ่ไกลไปได้ทุกคน พอไปพอมา จักมือก็เฮ็ดเฮือนใน3 มื้อบ่
ชามมึงอะมาไหม
3 มื้อเทิงเอามาใหม่เลย
เออ
เฮ็ดคนเดียวเจ้า
รอสองคน
สองคนก็ถือว่าไวเติมเนาะ
เออเขาบ่ได้ไว้ก็ไว้อยู่
อันนี้เป็นผ้าไม่เฮียมันจังไว้แน่เนาะ
เออ
ถ้าเป็นแป้นแอมเนี่ยโอ้
กันเป็นไปแน่นี่ลายเติบได้มูลค่าเลยนะ
ไล่เติมได้
เออ เห็นว่าน้อยๆซำนี้
แมน
เรือใหม่ซึ่งมันไม่เส้นม็อกไม่สีปอกสีแปด พวกคือพวกชนัวมิแต่ไม่แอมไม่เลื่อยมืดนี่ระดับมูลค่า
แมนตก
5-6 ล้านจังน้อย
จังน้อยแมนถึก
เออ ไม่แปดไม่นั่น
<coughs>
มาใส่นี่
เพราะว่าคันเป็นหลังใหญ่กับมูลค่าก็หลายเติบเนาะ
โอ้ แห้งติ๊กแล้ว
5 60 70 ล้านพุ่นเนาะ
ใหญ่ ประมาณนั้นแหละ
โอ้บ่มั่นใจอีกบ่
บ่ ยาน
ยำพิษแล้วมันอยากเนาะ
มันใหญ่โพด
อ๋อ พอดีเลย พอดีเป๊ะเลย เพิ่นก็บ่อยากมั่นใจแน่ทุกคนเลย เพิ่นว่ามันใหญ่โพดเนาะนี่จะ ตีให้เพิ่นเนาะ
เบิ่ง
เอา ไปตำแบบเลยเนาะบัดนี้ บ้านไล่ไปได้เข้าเจ้าค่ายอยู่แถวนี้
ฮะ
บ้านนี่เทิงบ้านเทิงประตู
แพงไหม
แพงบ่
โอ้
ตกเท่าไหร่
7-8
7-8 พัน
7-8 แสน
โอ้7-8 แสน แม่นทุกคนก็คือแพงเนาะ
แกตองมาได้ครับ
ต้องบ่ได้เนาะ
ขนาดผู้เฮ็ดเฮือนกับบ่มีบ้านก็บ่มีบ่ได้ใช้บ้านก็มี
บ่ได้ใช้บ้านก็มีเนาะเพราะ
มันบ่มีเงินเด้
มันบ่มีเงินเนาะ
โอ้
โดยแมน ก็คือทั้งสร้างเพิ่นเว้าเนาะทุกคน ก็คือหลายบอนที่เฮาไปเนาะเฮือนซ่านเขาเจ้าบ่ได้ใช้บ้านก็มีเอาไปกังอัดเนาะ
ฉันใช้ประตูนะ
แม่น เพราะว่ามันแตะบ่ได้นี่แหละย้อนมันแพงเนาะ ย้อนมันแพงก็ว่าแม่น เอาทุกคน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะฝากไปติดตามคลิปต่อไปเนาะเฮาก็สิได้อัน บางทีก็สิได้กลับเลยทุกคนเนาะเพราะว่ามันชายแหละเนาะมันชายเติบแหละเนาะ เพราะว่าแต่นี้5 บาทก็ บ่าวสัญญาขี่รถมอไซค์ก็ประมาณว่าชั่วโมงปลายเนาะทุกคนเนาะเพื่อฮอด บ้านแล้วก็สิไปเฮือนป่าใบต่อทุกคนเนาะ ก็จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามบ่าวสัญญาไว้ในเด้อทุกคนเพื่อ บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีทุกคน